สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของเราอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เราก็ไม่ได้พบหน้าไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างนานพอสมควร เพราะว่าเราติดสอบ midterm นั่นเองค่ะ ซึ่งกว่าเราจะอ่านหนังสือเวลาจะสอบมันก็กินเวลาไปแบบเกือบอาทิตย์เลยก็ว่าได้อาทิตย์2อาทิตย์อะไรประมาณนั้น เราก็เลยไม่มีเวลามาตัดคลิปมาลงคลิปใดๆ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับการจะมาแบบรีวิวที่อาจจะมี spoil นิดๆหน่อยๆพอให้แบบกรุบกริบอะไรแบบนั้นก็คือ เราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องที่ชื่อว่า Talk to me นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ได้รับกระแสค่อนข้างดีไปในทิศทางเดียวกันไปในเชิงบวกมากเลยกับการที่แบบเนี่ยเป็นหนังสยองขวัญที่น่าจับตามอง น่าสนใจแล้วก็มีการดำเนินเรื่องที่น่าดึงดูดเลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกเราก็มีหลากหลายความคิดในหัวเลยว่าจะไปดูเรื่องนี้ดีไหมเพราะว่าเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้มันเข้าโรงมาพร้อมๆกับภาพยนตร์เรื่อง The Nun 2ซึ่ง The Nun เราก็แบบรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นจักรวาลที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีภาคแรกมี The Conjuring ใดๆที่อยู่ในจักรวาลนี้เช่นเดียวกันมันเลยทำให้เราแบบดึงดูดและน่าสนใจมากกว่าแต่ใดๆเราก็ตัดสินใจไปดูเรื่องนี้มานะคะก็คือเรื่อง Talk to Me ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทางค่ายของ A24 แบบว่าไปถ้าเราจะไม่ผิดคือแบบว่าไปซื้อมาเพื่อให้ได้เข้าฉายอะไรแบบนั้นไม่ใช่แบบใช้ทุนของค่ายสร้างเอง ประมาณนั้นซึ่ง เรารู้สึกว่าหลังจากที่เราไปดูแล้วอ่ะเรารู้สึกว่ามันเกินกว่าที่เราคาดหวังมาเยอะมากเพราะว่าตอนแรกที่เรา เข้าไปดูแล้วก็มีความแบบคาดหวังเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ดู teaser เราก็จะพอรู้เรื่องคร่าวๆเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดมาจากกลุ่มเพื่อนแก๊งเพื่อนอะไรประมาณนั้นที่ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นมันก็อาจจะมีความคึกคะนองความอยากรู้อยากลองใดๆเกิดขึ้นนั่นเองซึ่ง พอเราเข้าไปดูแล้วเราก็รู้สึกว่าความกลุ่มเพื่อนความแก๊งสเตอร์อะไรแบบนี้มันทำให้เรานึกถึงภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนึงที่แบบเราเคยดูเมื่อนานมาแล้วจริงๆก็ไม่นานมาแล้วเราประมาณเท่าไหร่เชียว ไม่เกิน5ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือเรื่องอิดนั่นเองซึ่งเรื่องอิดมันก็มีความเป็นกลุ่มเพื่อนเหมือนกันก็คือเป็นแก๊งของ The Loser Club คือเป็นแก๊งของเด็กขี้แพ้ประมาณนั้นซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ feel คล้ายกันแต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่ว่าในเรื่องอิดของLoser Club นั้นจะมีความเป็นชนบทมีความเป็นในพื้นที่ห่างไกลอะไรแบบนั้นพอสมควรแล้วมันก็จะมีความแบบ เล่นกับความกลัวอะไรแบบนั้น เยอะแล้วก็ในมิติที่แบบต่างกันเพราะว่าในอิดมันเป็นพวกของปีศาจที่แบบโอ้โห ไล่ฆ่าแบบดุเดือดเลยประมาณนั้นแต่ว่าในเรื่องเนี้ย มันมีกลิ่นแบบนั้นก็จริงแต่ว่ามันแตกต่างออกไปเพราะว่ากลุ่มเพื่อนของหนังเรื่องนี้ความแก๊งสเตอร์อะไรแบบนี้มันจะมีความเป็นแบบ เป็นคนในเมืองเป็นความซีวิไลซ์มีความแสงสีปาร์ตี้ใดๆ แล้วก็จะมีความคึกคะนองมากๆเลย ก็คือเหมือนกับว่าอยากรู้อยากลองแหละอยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพอดูไปเรื่อยมันก็จะมีแสง มันก็จะมีแฝงเรื่องของเพศ ความแบบโจ๊กบางอย่างแบบนี้แบบความทะลึ่งตึงตังเล็กน้อยๆที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่า กลุ่มเพื่อนแบบนี้มันมีนิสัยแบบไหนอะไรประมาณนั้น ซึ่งมาพูดถึงเรื่องของตัวภาพยนตร์เลยดีกว่า ตอนเปิดเรื่อง เรารู้สึกว่าตอนเปิดเรื่องมันก็แบบ feel ปาร์ตี้เลย ก็คือเหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันเป็นกลุ่มเพื่อนที่ปาร์ตี้กัน แต่ว่ามันเป็นปาร์ตี้ที่แบบแตกต่างออกไป มันรู้สึกเหมือนมีกลิ่นอะไรบางอย่าง แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าแบบมันมีอะไร แต่รู้สึกว่ามันเป็นแค่ฉากเปิดเรื่องมันคงยังไม่มีอะไรที่แบบน่าตกใจหรอกแบบนั้นก็เลยปล่อยใจ joy ๆดูไปเรื่อยๆ แต่พอดูไปเสร็จเอ้า คือแบบนี่แค่เปิดเรื่องคือกะจะเอาตายเลยเหรอกะจะเอาแบบเฮ้ยแบบนี้เลยเหรออะไรแบบนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันแบบมันเหนือความคาดหมายแล้วไม่คิดว่าพอเปิดเรื่องมามันจะเป็นแบบนี้เลยอะไรแบบนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความตื่นตาตื่นใจสำหรับเราในอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญก็คือถ้าใครแบบอยากไปดูแบบต้องการที่จะเห็นแบบ ภาพยนตร์สยองขวัญที่ตามมาหลอกหลอนสั่นประสาทใดๆความสะใจความออกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบหลอกหลอนแบบโอ้โหแบบพอเถอะพอได้แล้วแบบโอ๊ยจะออกมาอีกแล้ว แต่ว่า ทุกอย่างอะคือมันรู้สึกว่ามันไม่ jump scare เรารู้สึกว่าเราไม่รำคาญแต่รู้สึกค่อนข้างกลัวมีความเล่นกับจิตใจนิดนึง มีความเล่นแบบ เรารู้สึกว่ามันมีความเล่นจิตวิทยา เล่นกับความกลัวข้างในจิตใจเราเหมือนกับทำให้เรารู้สึกกลัว กลัวบรรยากาศ กลัวสถานการณ์ กลัวสิ่งที่ผู้คนทำหรือว่ากลัวอาการของผู้คนที่เปลี่ยนไปจากเดิม อะไรประมาณนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันค่อนข้างสะใจพอสมควร เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้ดูหนังสยองขวัญที่ไม่มีการหลอกหลอนแบบสะใจแบบโอ๊ยมาอีกแล้วเลือดสาดใดๆแบบเนี้ย ซึ่งถ้าใครที่แบบ ไม่ชอบเลือดหรือว่ากลัวเลือดอะไรแบบนี้คือต้องดูแลตัวเองดีๆด้วย เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ได้มีแบบพร่ำเพรื่อ มันมีแบบเป็นระยะเป็นระยะ แต่ถ้าใครที่แบบกลัวจริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบ ต้อง save ตรงนี้นิดนึงต้องดูแลตัวเองดีๆเลย อะไรแบบนี้ ซึ่งพอเราดูไปเรื่อยๆ นอกจากความหลอนความสั่นประสาทใดๆแล้ว เราก็มีสิ่งที่อยากชมมากๆเลยคือเรื่องของตัวบท เพราะว่าบทมันไม่ได้ชูเรื่องของความน่ากลัว ความหลอน เพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันชูเรื่องของ background ตัวละคร คือค่อนข้างที่จะทุกตัวเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีเหตุผลของตัวเองว่าทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลรองรับหมด โดยเฉพาะแบบตัวละครหลักที่ชื่อว่ามีอา ก็คือเป็นคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเหมือนที่เราเห็นในโปสเตอร์แบบนั้นนั่นคือแบบเป็นตัวละครหลักเลย ซึ่งในตัวของมีอาแล้วรู้สึกว่าเขาวาง background ตัวละครนี้ได้ค่อนข้างมีมิติมากในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัว ด้านเพื่อน ด้านความรัก หรือว่าใดๆแบบนี้ที่มันแบบหล่อหลอมเป็นตัวมีอาขึ้นมา ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้เราเห็นว่าตัวมีอาเนี่ย เวลาที่เขาได้ทำการอะไรหรือทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เขาไม่ได้ทำด้วยความคึกคะนองหรือว่าใดๆเพียงอย่างเดียว แต่ว่าทุกสิ่งที่เขาทำมานั้น เหมือนกับว่าอยากให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา อยากให้ทุกคนเห็นว่า เขาอยู่ในสายตา เห็นว่าเขานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยากได้รับความสนใจ อยากได้ความเปล่งประกายขึ้นมาในสายตาคนอื่น มันก็เลยอาจทำให้การทำของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ พูดง่ายๆคือเหมือนเรียกร้องความสนใจไปในตัวอะไรประมาณนั้น แต่มันก็มีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเขาถึงทำอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ด้านในแบบ background ครอบครัวก็แบบน่าเศร้ามาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบกระทบจิตใจพอสมควร อันนี้คือแอบน้ำตาซึมเลย เพราะว่าด้วยความที่ spoil นิดนึงแล้วกันด้วยความที่เธอก็สูญเสียแม่ของเธอไป ซึ่งแม่ของเธอก็เปรียบเสมือนคน ที่รู้สึกว่าแบบเข้าใจเธอ เป็นอย่างดีแบบนี้เหมือนกับแบบขาด safe zone ในชีวิตไป ก็เลยทำให้หล่อหลอมให้ตัวของมีอาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากที่แม่ของเธอเสียนั่นเอง ซึ่งเราชอบการตั้งชื่อมาก ถ้าเป็น พูดถึงการตั้งชื่อ ก็คือเป็นมีอาก็คือจะรู้สึกเฉยๆ แต่ว่า เหมือนเธอก็บอกว่า แม่ของเธอเนี่ย ตั้งชื่อเธอว่ามี ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็ เข้าใจพอสมควรนะว่าทำไมต้องเป็นมี เพราะว่า feel แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อน หรือว่าเรื่องความรักที่มันถาโถมเข้ามา feel แบบเหมือนคนไทยอะไรๆก็ฉันอะไรอะไรก็ฉันอีกแล้ว แล้วก็เหมือนแบบอันเนี้ยก็เป็นอะไรๆก็มีมีก็คือฉันนะคืออะไรๆก็ฉันอีกแล้วทำไมโลกใบนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า คือทุกคนอ่ะมันก็แบบได้รับผลกระทบกับการใช้ชีวิตเป็นตัวสิ่งแวดล้อมใดๆที่เข้ามา แต่ก็รู้สึกว่าตัวมีอาเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมากในทุกๆด้าน จนแทบจะไม่ค่อยมีความสุขเลยก็ว่าได้แบบหาความสุขยากมาก มีชีวิตที่โดดเดี่ยวมากๆอะไรแบบนั้น ซึ่งตอนแรกเราก็มีความที่แบบกังวลด้วย เพราะว่าด้วยความที่หนังมันค่อนข้างสั้น เราเลยรู้สึกว่ากลัวว่าหนังจะเล่าประเด็นที่อยากเล่าออกมาได้ไม่ครบไม่จบอะไรแบบนั้น อาจจะมีความค้างคาหรือเปล่า แต่พอเราได้เข้าไปดูจริงๆเรารู้สึกว่า เวลาเท่านี้มันมีความแบบดีแล้ว มีความสั้นกระชับเข้าใจความหมาย แล้วก็รวบรัดทุกประเด็นน่ะไว้ด้วยกันได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งตรงนี้เราชอบมากๆเลย ต่อมาเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของมุมกล้องกับการตัดต่อซึ่ง ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเพราะว่าในมุมกล้องในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมาก ซึ่งในทุกครั้งที่มีการ เราขอเรียกว่าการละเล่นแล้วกัน feel เหมือนไทยๆแบบการละเล่นนู่นนี่นั่นที่เราเคยพบเห็น ก็คืออันนี้จะเป็นการละเล่นที่มีการจับมือกับปูนปั้นที่เหมือนกับ หล่อขึ้นมาเนาะเป็นสีขาวๆแล้วก็ มีความแบบอักขระอะไรแบบนั้นอยู่บนมือนั้นด้วยซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาก็มีความเชื่อที่ว่าอาจจะเป็นมือของ เป็นหมอผีเป็นคนเห็นวิญญาณใดๆก่อนที่เขาจะเริ่มต้นจุดเทียนที่เปรียบเสมือนเป็นการเปิดประตู อัญเชิญวิญญาณอะไรแบบนี้ให้เหมือนกับ feel แบบไฟนำทางให้เดินตามไฟเข้ามาอะไรแบบนั้น แล้วก็ มานั่งจับมือซึ่ง พอสมมติว่าวิญญาณมาถึงแล้วเขา ก็จะแบบเหมือนทิ้งระยะไปสักช่วงนั้นก็จะพูดว่า Talk to me อะไรแบบนี้มันก็จะรู้สึกแบบปึ๊บมาแล้วอะไรแบบนั้นพอเสร็จก็จะพูดว่าเป็น feel แบบเหมือนกับยอมยินยอมให้เข้ามาในร่างกายตนเองอะไรแบบนั้นซึ่งอาการของแต่ละคนก็จะแตกต่างไปตาม วิญญาณที่เข้าซึ่งมันก็มีทั้งน่ากลัว ทั้งหลอนทั้งสั่นประสาทใดๆคือมันหลากหลายมากอะ จนเรารู้สึกแบบอันนี้มันมีความแบบสนุกมากเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า สิ่งหรือว่าสิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าหรือว่า เขาเรียกว่าแต่ละคนมันก็จะมีเหมือนแบบ mission ต่างกันเราทำให้เรารู้สึกคาดเดาได้ยากว่าในอนาคตมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นได้บ้าง ซึ่งอันนี้เราชอบมากเราชอบ มุมกล้องที่มันเหมือนกับการถ่ายที่แบบตอนเล่นอันเนี้ยเวลาจับมือแล้วพอพูดเสร็จยอมให้มาอยู่ในร่างแล้วก็จะมีการแบบเข้า งึกงักงึกงักแบบอาการกระตุกใดๆสำลักหรือว่าจะมีการแบบเข้าไปเหมือนแบบ หายไปเหมือน feel เหมือนกับเข้าไปแทนที่วิญญาณของตนเองแบบนั้น คล้ายกับว่าตกอยู่ในภวังค์แล้วสามารถ role play เป็นใครก็ได้ประมาณนั้นแล้วมันความรู้สึกมุมกล้องมันกระตุกอะ feel เหมือน เราดูไปด้วยแล้วเหมือนกระชากวิญญาณเราออกไปด้วยอะคือมันเหมือนกับดึงเราเข้าไปอยู่ในตัวหนังจริงๆเรารู้สึกว่าแบบเราชอบมาก แล้วมันก็แบบดึงดูดอารมณ์ของเราทุกครั้งเวลาเราดูอะไรแบบนั้น แล้วก็การตัดต่อ ซึ่งการตัดต่อเรารู้สึกว่าเป็นการตัดต่อที่คอนมากต่อเนื่องมากมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ คือเพลินๆนะเพลินๆแบบดูเรื่องราวไปเรื่อยว่าเขาจะอยากนำเสนอหรือว่าเล่าเหตุการณ์อะไรต่อมาอีกซึ่งมันไม่มีความแบบตัดฉึบฉับแบบเราไม่รู้เรื่องเลยมันมีความแบบเรื่อยๆแต่ว่ามันขนลุกเรื่อยๆแต่ว่ามันน่าสนุกเรื่อยๆแต่ว่ามันมีความสะดุ้งน่าตกใจเรื่อยๆจนแบบ อันหลอกหลอนออกมาจนรู้สึกว่าเฮ้ยพอหรือยังคือแบบมันเกินไปแล้วคือทำไมอะไรมันจะขนาดนั้น แต่คือแบบในใจอีกด้านนึงก็บอกว่าเฮ้ยชอบว่ะมันสนุกว่ะคือเอามาอีกสิอะไรแบบนั้นคือ มันจะมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวแต่ว่ามันสนุกมากกับการที่แบบได้เห็นเหตุการณ์ได้เห็นอะไรแบบนั้นที่มันออกมาเรื่อยๆ นิยามของคำว่าสะใจหลอนแบบสะใจมากเรื่องที่3ที่เราจะพูดถึงคือเรื่องของนัยยะก็ สัญลักษณ์ต่างๆในเรื่องที่เรารู้สึกว่า มันไม่เหมือนกับการเป็นหนังสยองขวัญแบบตรงๆเลยแต่มันแฝงนัยยะแฝงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเอาไว้ซึ่ง ในเรื่องของการละเล่นนั้นน่ะที่มันเป็นการจับมือ กับไอ้ ปูนปั้นที่เป็นรูปมือเนาะ ซึ่งอันนั้นเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับ แทนด้วยสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ใช่เรื่องของพวกวิญญาณอะไรแบบนั้นแต่ว่าในความรู้สึกเรารู้สึกว่าการเล่นนั้นมันแทนเกี่ยวกับ เหมือนของยาเสพติดก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่า เมื่อเราจะเห็นนะคะก็คือเหมือนกับในกลุ่มเพื่อนที่มีการเล่นอันนี้ขึ้นมาเนาะมันก็ครั้งแรกทุกคนก็อาจจะเป็นแบบฟีลเหมือนแบบ เกี่ยงกันแบบไม่อยากทำแบบนี้มันจะน่ากลัวหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่า อะไรทำนองแบบนั้นแต่ว่าพอคนนึงเสนอตัวไปลอง แล้วก็ทุกคนก็ จะมีอาวุธอยู่ในมือก็คือ เป็นกล้อง เป็นมือถือที่คอยเอาไว้เก็บภาพเก็บวิดีโอต่างๆไว้เป็น digital footprint อะไรแบบนี้คือแบบ มันเหมือนกับ ใน relate ในสังคมปัจจุบันเหมือนกันว่าส่วนมากอ่ะเราทุกคนก็จะนิยมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายคนตรงหน้าเพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจเหนือกว่าที่จะไปสามารถต่อรองกับคนที่ได้รับผลการกระทำนั้นได้แล้วก็ถ้าจะเปรียบเทียบการเล่นนั้นเรารู้สึกว่ามันเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับยาเสพติดเลยเพราะว่า หลังจากการเล่นนั้นเสร็จอะทุกคนก็จะพูดว่าทุกคนรู้สึกดีเหมือน fulfill เหมือนตัวเองได้เปล่งประกายเหมือนตัวเองได้รับความสนใจเป็นจุดสนใจเป็นดาวเด่นอะไรแบบนั้นซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะเหมือนยาเสพติดเลยเพราะว่าพอเราเสพเข้าไปอะไรแบบนั้นเราก็จะมีอาการเกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีความสุขเพียงในช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่ามันก็ทำให้จิตใจของเราจากที่มันเคยมีช่องว่างหรือว่ามันขาดหายไปมันกลับได้ถูกเติมเต็มเข้ามาเลยทำให้เรารู้สึกดีจนที่อยากที่จะทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นการละเล่นหรือว่ายาเสพติด การที่แบบเราได้ลองไปครั้งแรกเรารู้สึกชอบเราลองไปเรื่อยมันก็จะเกิดการเสพติดขึ้นมาพอเสพติดขึ้นมาเสร็จมันก็จะเกิดแบบ ไม่ใช่ผลดีกับตัวเราอ่ะมันจะเกิดผลเสียขึ้นมาเรื่อยๆเลยเพราะว่า คือเหมือนในภาพยนตร์เนาะการเล่นเนี้ยมันก็มีขีดจำกัดที่ว่าห้ามเล่นเกิน 90 วินาที ถ้าเราจำไม่ผิดก็คือห้ามเกิน 30 วินาที เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะส่งผลร้ายแรงบางอย่างมา ซึ่ง ในจุดที่แบบเป็นประเด็นก็คือ แน่นอนว่าพอพูดถึงกฎพูดถึงอะไรแบบนี้ตัวละครอ่ะมันก็จะมีความแบบแหกกฎทำแหกกฎจนทำให้เกิดเรื่องราวทุกอย่างมันบานปลายขึ้นมา feel เหมือนเกิดปุ่มขึ้นมาแล้วเราเผลอดึงเชือกผิดเส้นอ่ะจากที่มันอ่ะคือมันไม่ใช่ปุ่มซับซ้อนเลยเลยเว้ยแต่ว่า ถ้าเราดึงถูกเส้นมันก็จะคลายออกเลยแต่ว่าเนี้ยพอเราดึงผิดเส้นนะทุกอย่างก็อีลุงตุงนางมันก็เกิดเป็นปมเกิดเป็น ชนวนมาเหตุทุกอย่างที่มันหลอมรวมที่มันยุ่งเหยิงเข้าไว้ด้วยกันอะไรประมาณนั้น ซึ่งพอดูไปเรื่อยมันก็คล้ายกับยาเสพติดจริงๆนั่นแหละที่อาการช่วงแรกก็รู้สึกดีพอเสพไปเรื่อยก็รู้สึกหลอนประสาทรู้สึกได้เห็นภาพหลอนได้ยินเสียง ของอะไรบางอย่างที่เหมือนคอยบอกคอยสั่งให้เราต้องทำแบบนี้ถึงแม้ว่าสิ่งนี้มันจะผิดก็ตามแต่ว่ามันก็จะมีเหตุผลรองรับว่าเนี่ย ถ้าคุณอยาก ที่จะทำให้คนนั้นแบบรู้สึกดีรู้สึกได้รับการปลดปล่อยรู้สึกแบบเหมือนพ้นทุกข์อะไรแบบนี้คุณก็ต้องทำแบบนี้นะซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นการช่วยเขานะไม่ใช่ทำลายถึงแม้ว่ามันจะผิดก็ตามอะไรแบบนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าสัญลักษณ์เนี้ยมันน่าสนใจมาก มันไม่ใช่หนังผีที่สยองขวัญแต่มันเป็นหนังผีที่แฝง ปัญหาสังคมไว้ในตัวเลยเพราะว่าแค่ประเด็นครอบครัวมันก็หนักแล้วแต่พอมีเรื่องนี้ที่เราคิดเองเออเองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งนี้หรือเปล่าที่ใส่เข้าไป และพอกับวัยรวมด้วยแบบวัยรุ่นใน ช่วงอายุแบบนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามัน relate มันกลมกล่อมและมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราก็อายุเราก็อยู่ในช่วงแบบนี้เหมือนกันเนาะเราก็เห็นเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็จริงมันก็ถูกมันก็ควรแหละที่ตัวละครมันจะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าในช่วงชีวิตเรามันก็จะมีแบบบางช่วงเนาะที่เราจะมีความคิดแบบนี้เช่นเดียวกันว่าเราอยากได้รับความสนใจเราอยากได้เป็นจุดเด่นเราอยากมีตัวตนในสายตาคนอื่นอยากแบบได้รับการยอมรับจากคนอื่นอะไรแบบนั้นแล้วก็สิ่งสุดท้ายเราจะพูดถึงก็คือเป็นเรื่อง sound ซึ่ง sound อะเรารู้สึกว่าเขาแบบเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเสียงกระซิบเสียงแบบใกล้ๆเสียงใกล้ๆหรือว่าอะไรคือทุกอย่างมันดูส่งเสริมกันทั้ง sound ที่แบบน่าขนลุกบรรยากาศที่ดูอึดอัดคับแคบหรือว่าบรรยากาศที่มันรู้สึกหลอนมันดูกลัวมันรู้สึกแบบบางอันเราก็รู้สึกแบบขยะแขยงขนลุกอะไรแบบนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างในเรื่องไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ location ตัดต่อมุมกล้องหรือว่าแม้กระทั่ง sound การลำดับภาพทุกอย่าง มันส่งเสริมไปทิศทางเดียวกันหมด เหมือนผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะเล่นประเด็นนี้แล้วเขาก็นำพาประเด็นเนี้ยพุ่งไปสู่เป้าหมายได้ ซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกมาก เพราะว่าเหมือนกับเรามีปมหนึ่งอย่าง ที่จะเล่าในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วทำออกมาได้ขยี้อะทำออกมาได้สำเร็จมันทำให้เรารู้สึกแบบปั้งขึ้นมาเหมือนกับไล่กราฟไปเรื่อยแบบตอนแรกมันก็แบบประมาณนี้อารมณ์เหมือนลองเชิงก่อนเปิดเรื่องสักพักมันก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบปัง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 และพอตอนจบ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบพีคเลยว่าแบบนี่แหละมันคือการเล่น sound เล่นภาพเล่นอะไรแบบนี้เล่นสัญลักษณ์บางอย่างที่แม้ว่ามันจะไม่ได้เลือดสาดไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ได้เห็นกับตา แต่ว่ามันมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ทำให้เราแบบรู้สึก และเข้าใจตรงกันว่า จริง อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้คือแบบ มันคือสิ่งนี้ คือมันไม่แบบ เขาเรียกว่ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ทำออกมาตรงๆ spoil ได้ไหมคือแบบมันไม่ได้แบบตายเป็นตายอะแต่ว่ามันเป็นการตายที่แบบมี story ที่มีเรื่องราวว่าเนี่ยตายจริงๆตายโดยที่ไม่เห็นฉากตาย ตายโดยที่เห็นว่าตัวละครดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันว้าวในตอนจบมากเรารู้สึกแบบเฮ้ยประทับใจอ่ะคือเราไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบนี้ อารมณ์แบบ จากจุดเริ่มต้นไปจุดจบ และจากจุดจบกลายเป็นจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งวนเป็นวัฏจักรวนเป็นลูปแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกชอบมากแล้วก็ไอเดียเนี้ยมันสามารถต่อยอดไปได้อีกในหลาย ๆ ภาคก็น่าจะได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า มันมีความน่าสนใจในตัวมันเอง และมันสามารถเล่นได้หลายอีกหลายแง่มาก ซึ่งขอบอกไว้เลยว่าถ้าใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ดีไหม กลัวว่ามันจะแบบทำให้ผิดหวังหรือเปล่าทำให้เสียเวลาหรือเปล่า จะน่ากลัวหรือเปล่า เราก็จะพูดเลยว่า ถ้ามีเวลา เราก็อยากให้ทุกคนไปดูจริง ๆ เพราะว่า จากใจเราอะที่เราชอบดูหนังสยองขวัญมากๆเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้อยู่ติด top rank อันดับที่1เลยสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญที่เราชื่นชอบ แล้วก็อยากจะให้แบบทุกคนลองเปิดใจถึงแม้ว่าหนังมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ทำแบบลงทุนเยอะหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นการลงทุนน้อย การทำน้อยๆที่มันมากอ่ะ การทำน้อยๆที่มัน impact อะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าเราประทับใจค่อนข้างมากเลยทีเดียว และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เราได้มารีวิว แล้วก็ได้มา spoil เล็กๆน้อยๆพอให้ทุกคนแบบมันน่าสนใจมันดูมีอะไรที่เป็นมากกว่าการเล่นของเด็กวัยคึกคะนองอะไรแบบนั้น ซึ่ง เราขอไม่ให้คะแนนละกัน เพราะว่า ซึ่งตอนแรกเราก็แบบพูดง่ายๆคือทุกคนก็จะมีความอคติความ bias ในใจอยู่แล้วว่า เรทของตัวเองอะมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้มันไม่เท่ากันมันไม่เป็นมาตรฐานทุกคนหรอกเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแค่จะมารีวิวพอแล้วก็ไม่อยากให้คะแนนเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปสัมผัสและเข้าไปตัดสินเข้าไปเห็นด้วยตาของตัวเองมากกว่าว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเรา อะไรแบบนั้นซึ่ง การดูภาพยนตร์นะมันก็ไม่ได้มีการถูกผิดคือคนเราอ่ะมันจะดูเกี่ยวกับแบบ มันจะตีความหมายออกว่าเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่สิ่งแวดล้อมที่มันหล่อหลอมเรามาเราก็เลยไม่อยากไปจัดไม่อยากไปให้คะแนนเท่าไหร่อะไรแบบนั้น แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือว่าแสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ